มีคนนะทำไม เฮ้ยทุกคนตัดติดมาด้วยนะ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่ในช่อง toyzgi เมื่อ เรายิงแบบใช้ไจโร300มันจะเป็นยังไงกัน ไปชมกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ไปอยู่บนเครื่องบินกันแล้ว ดูแมปก่อน เส้นผ่านลอส เมกาโด พาวเวอร์กริด อันนี้เมืองนี้อ่านว่าอะไรอ่ะโอโซปะ แล้วก็มอนเต้ เราต้องไปเมืองไหนวะทุกคน เฮ้ย บูไปเปล่าซานมาร์ตินอะ ไหวเหรอ ไหวเหรอ ไหวหรือเปล่า อันนี้ก็ไกลไปไอ้วอเตอร์อะไรเนี่ย มันแมปมินิมามันโดดไม่ถึงหรอก ดูดิ 3,000 เมตรอะ แล้วทุกคนตามเบอร์ 3 ซึ่งคือ toyzgi เราจะพาทุกคนลงอันนี้ เขาบอกว่าโดดเร็วๆต้องโดดประมาณ 900 เมตร แล้วก็เฉียงประมาณ 45 ไม่รู้ว่าสูตรนี้ยังใช้ได้อยู่เปล่า แต่เราก็ทำแบบนั้น ตามสูตรเดิม มีใครตามมาไหมอ่ะ ตื่นเต้นนะเนี่ย เฮ้ย ไจโร300จะรอดไหมเนาะ ไจโร300กับ3นิ้วเหมือนเดิม เล่นนานๆเดี๋ยวก็ชิน เขาบอกกันแบบนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ลงสู่พื้นดินแล้ว เราก็ เป๋า3เลย ของอย่างรวดเร็ว โอ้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  ขยับขึ้นขยับ ไหวอยู่ ได้อยู่ ได้แหละ เจอศัตรูก็คงไม่ชี้ฟ้าเนาะ โอเคแหละ ไม่มีคนใช่ปะ เฮ้ย เสียงบอทต้องรีบไปยิงแล้ว บอทจริงเนี่ย เฮ้ยต้อง ไปอีกแล้ว เพื่อคนดูทุกคน อย่าห่วงแรง เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเลย เฮ้ย อุ๊ยตกใจ เพื่อนยิงอ่ะ มีคนนะทำไง เฮ้ยทุกคนกัดผิดมาด้วย อุ้ย ยังดีนะเป็นบอดไม่งั้นตายแล้วเนี่ย เปลี่ยน AK ก่อน โอ้ เอ้ย ชี้ฟ้า เราได้ยินเสียง ปืนอะไรดี เฮ้ย ไอ้ศูนย์เขียวมีเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีเลย <laughs> ไม่เปลี่ยนแหละ เก็บกระสุน7แล้วกัน ตอนนี้เราก็ วิ่งออกจากเมืองเดิมมา ไม่ไกลไม่ไกล แต่ก็ยังไม่เจอใคร ตอนนี้เหลือคน 46 คน รวมทีมเรา แล้วก็ เราก็ได้ฆ่าบอทไปแล้ว2ตัว เฮ้ย ตกใจอีกแล้วอะทำไมทีมเราชอบขับรถที่ตกใจเนี่ย ไม่บอกกันก่อนเลย ว่าแบบ ขับรถนะ ขับรถก่อน มันน่าจะมีสัญญาณเนาะ แบบเพื่อนเรา ขึ้นรถอะแล้วจะแบบ จะขับรถอะ มีเสียง สัญญาณเตือนเนี้ย <laughs> ได้ไหม ไม่ได้อะ คิดไปเอง นี่คือไม่มีรถ เลยต้องวิ่ง กดผิดแหละ ไม่ไหวเลย วิ่งไปไหนดีเนี่ย ไปจุดหมายอีก ไปแล้ว ไปแล้ว นี่คือของที่เรามีนะครับทุกคน ของที่แบบ มิรามาแต่ ไม่มีสโคป ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปยิง คนเอาดับหน้า ไปปล้นของเขา ปล้นได้แหละ ยิงหัวนัดเดียวตายเลยอะไรเงี้ย หมายถึงเรายิงเปล่า เขายิงเรา พามพาม เอ้ยซูมก่อน กระจายกันมากเลยอ่ะ เฮ้ยเรานำเขาเลยเนี่ย เอ้ยทิ้งเพื่อน เฮ้ย ตกใจอีกแล้ววะ เฮ้ย บอทหรือคนนะ เฮ้ย เต้นนะเนี่ย เอาเงียบ ไอ้เงียบดิ
I got supplies.
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนอย่าพึ่งตื่นเต้น ที่ใดไม่รู้ นี่เหรอลูกกูฝาดปะ เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
Someone has been here.
อุ้ยถ้า เรา
Someone has been here.
เฮ้ย เครื่องบินก็อย่ามาตอนนี้ดิ เราไม่กูฟาด โอ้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 มัวโอ้โอ้ มึนเอามึน โอ้โหตอนนี้เราก็ยิงบอทไปแล้ว3ตัวครับ เก่งปะโอ้ เพื่อนมารับ เอาตายแล้ว เพื่อนจะไปไหนเนี่ย ไจโร300ของเรา พร้อมยิงแล้วพร้อมยิงไก่แล้ว ถึงแล้วเพื่อนพามาไหน รอบๆไปกระโดดนะครับทุกคน ในที่สุดเราก็พร้อมหน้าพร้อมตากันสักที หรือว่าตีนี้จะ เป็นตีกินไก่ 21 คนแล้วยังไม่มีใครบาดเจ็บอ้อมไปปลอดภัยเปล่าวะ ไอ้ แบบไหนก็ไอ้ จะบอกว่าเพื่อนไก่กระสุนให้ก่อน เราน่าจะรอดใช่ไหมเฮ้ย ทุกคนรถมัน
Watch out! Marked a location.
โอ้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว เอาแม่งจอจุดตรงหน้านี่ ก็ว่าตัวหายไปไหนนึกว่าเพื่อนขับมา ตายเถอะ และคิวของเรานั้นก็ยังมาจากบอท <laughs> คนให้เพื่อนยิง ให้เพื่อนแบก สโคปก็ไม่มี ถึงมีก็มองไม่เห็น <laughs> มีเหมือนไม่มี ทุกคน ช่วยด้วย เก็บปืนอย่างน้อยก็ยังดีกว่า มีนี่ที่ไม่มีกระสุน ระเบิดขวด พร้อมปาครับ เอ้ย เบอร์สี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มันก็โดนยิงไปเยอะแล้วนะ
เราก็เป็นสาย support นะทุกคน มันอย่าปาระเบิดมาตายเลยเนี่ย โอ้ย
ระเบิดกันหมดแล้ว
มันอยู่ไหนนะ เราจะรอดไหมเนี่ย
ไปโยนระเบิดมา
จบเกมแล้วใช้สโมกให้คุ้ม ด้านนี้ไม่น่ามีคนแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ถอยไปเข้าวง กลับถิ่น อ๋อ เฮ้ย
โอ้ยมาแล้วทางซ้ายมือ ขวามือนี่หวะหลบก่อนหลบก่อน
ได้เถอะ เพื่อนบอกทิศผิด เราก็ว่าเราฟังผิดเหรอ ที่ไม่มั่นใจอยู่
เอ้ยมาจากไหนที่หายยังไม่หมดเนี่ยความยาอย่างเลยเวนโดนลอยหลังแล้วเนี่ย
อ้าว เอ้ย ทุกคน ที่สามเลยอ่ะ ใช่เรา300 เออ300ที่สาม